ขอแนะนำการลงทะเบียนเริ่มต้นใช้งานบริการอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งของแอปโอนเงินต่างประเทศ ก่อนลงทะเบียนเริ่มต้นใช้งานบริการอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง โปรดดาวน์โหลดแอปโอนเงินต่างประเทศเวอร์ชันล่าสุด และตั้งค่าการใช้งานแอปพลิเคชัน การตั้งค่าการใช้งานแอปพลิเคชันจำเป็นต้องยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ของธนาคารเซเว่น หลังจากตั้งค่าการใช้งานเสร็จสมบูรณ์แล้ว ให้ดำเนินการลงทะเบียนเริ่มต้นใช้งานบริการอินเทอร์เน็ตแบงกิ้ง หลังจากตั้งค่าการใช้งานของแอปโอนเงินต่างประเทศที่ตู้ ATM เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะที่เริ่มการลงทะเบียน ก่อนลงทะเบียนโปรดเตรียมอีเมลของคุณให้พร้อม ตั้ง ID เข้าสู่ระบบ โดยที่คุณต้องตั้งขึ้นมาเอง ต่อมาตั้ง password เข้าสู่ระบบขึ้นมาใหม่ โดยคิดขึ้นเอง ระวัง ห้ามใช้วันเดือนปีเกิดและเบอร์โทรศัพท์ตั้งอย่างเด็ดขาด โดยที่คุณต้องตั้งขึ้นมาเอง ต่อมาเราก็จะมาลงทะเบียนอีเมลกันนะคะ เช่น Gmail iCloud Yahoo ต่างๆ ตั้งค่าวงเงินในการโอนเงินภายใน และการโอนเงินทางออนไลน์ เสร็จสิ้นการลงทะเบียนอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งแล้วค่ะ ป้อนรหัสล็อกหน้าจอแอป รหัสผ่านของแอปมีไว้เพื่อใช้ในเวลาที่ต้องการเข้าสู่ระบบถึงแอปตัวนี้ ต่อมานะคะ ชื่อเจ้าของบัญชี และยอดเงินฝากจะแสดงขึ้นที่หน้าจอด้านบนค่ะ สังเกตดูได้เลย หลังจากนั้นเช็คเมลที่ทางธนาคารส่งไปให้ และแตะไปที่ลิงก์เว็บไซต์ของ Seven Bank เพื่อป้อนวันเกิดของคุณในการยืนยันตัวตน แค่นี้เองค่ะเรียบร้อย